สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะเพื่อนๆ พามาดูกุหลาบในฤดูฝนกันนะคะ ทุกคนใบเขาก็จะไม่ค่อยสวยกันเท่าสักเท่าไหร่นะคะ ทุกคนแต่ยังพอจะออกดอกให้ชื่นใจอยู่บ้างนะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นสีออกแดงบานเย็นนะทุกคนมันก็ไม่ได้แดงแดงแจ๊ดจี๊ดจ๊าดนะคะ เป็นแดงแดงบานเย็น น้องนางชื่อกอล์ฟ Globemeister ค่ะ เป็นต้นที่ยังพอจะดูได้อยู่นะคะ ทุกคนในฤดูฝนนะ หน้าดอกนางก็จะตกๆหน่อยนะคะ ทุกคน ดอกลักษณะจะกลมๆ หน้าดอกจะตกก้มต่ำลงมานะ คล้ายๆกับผลไม้อะไรสักอย่างที่ห้อยๆอยู่นะทุกคน พาไปดูใกล้ๆ โอ้โหสวยงามจริงๆ สวยนะคะเพื่อนๆ ซูมเข้าซูมออกอยู่อย่างเงี้ย โอเคค่ะ บ๊ายบาย Globemeister